สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็มีสกุชชี่ล็อตใหม่มาลงแล้วนะคะ คือโอ้โหเยอะมากๆเลยดูจากนี่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวกันว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
มาดู
ชิ้นแรกอย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นหอย หอย something หอยเชลหรือหอยอะไรสักอย่างหนึ่งของคิบรุนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะ เป็นสีเหลืองแล้วก็แบบมีเป็นจุดๆสีส้มนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจของเขานะ นี่เป็นของคิบรุนะคะทุกคน ด้านหลังแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นุ่ม slow มากกลิ่นหอมมาก แล้วก็น่ารักน่าสะสมมากๆเลยนะคะ นุ่มมากจริงๆนะดูสิ แพ็กเกจก็สวยมากๆเลยอะ่ะ อันนี้นะคะราคาชิ้นละสามร้อยบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นเค้กไข่มุกของแบรนด์คิบุเหมือนกันเนาะ เป็นเพียวเค้กนะคะ นี่เพียวหรือเพิร์ลสักอย่างหนึ่งนะคะ นี่เป็นสีส้มชมพูนะคะ แล้วก็แบบเป็นไข่มุกแพ็กเกจน่ารักมาก ดูสิ มุ้งมิ้งสุดๆเลยนะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบรนด์คิบุนะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยด้วย เนื้อดีมาก ดูดู ดูแพ็กเกจอันสวยงามของเขานะคะ เห็นไหม ตัวนี้นะ อ้าว <laughs> ตัวนี้นะคะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อย่างต่อไปนะคะจะเป็นนางเงือกของแบรนด์เล่ๆนะคะ มีสีสีนะ มีสีเขียว สีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจแบบซีลนะ แบบเปิดไม่ได้นะคะ น่ารักมากๆเลยตัวสกุชี่คือแบบนี่ Little Mermaid นะคะ slow มาก น่ารักทุกสีเลย นี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ slow มากอะ่ะ นี่ อันนี้นะคะราคาชิ้นละสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็นสกุชี่เด็กน้อยน่ารักนะคะ นี่มันน่ารักมากจริงๆอ่ะ คือเป็นเด็กทารกแบบมีปีกนะคะ มีมีปีกอย่างนี้น่ารักมาก จริงๆมีสองสีนะคะ นี่สองสีแหละ สีเหลืองกับสีเขียวนะคะ แบบปีกเขียวกับปีกชมพูเนาะ น่ารักทั้งสองสีเลยนะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจของแบรนด์ว้าวนะ นี่แพ็กเกจของเขา เนื้อดีมาก นุ่ม slow มาก น่ารักจริงๆอ่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยหกสิบบาทนะคะ
อย่างต่อมานะคะจะเป็นเค้กคิบรูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นนกแก้วคิบรูนะคะ โอ้ยงงแล้วเนี่ย มีมาสองสีก็คือสีชมพูนะคะ กับสีฟ้าเนาะ น่ารักทั้งคู่เลย จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ แพรอทอย่างนี้เนาะ นี่ด้านหลัง นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ หอมด้วย เห็นไหม อันนี้นะคะราคาชิ้นละสามร้อยบาทนะคะอย่างต่อมานะคะจะเป็นปังเมลอนหรือว่า Colossal Bread ของคิบรูเหมือนกันนะคะล็อตนี้คิบรูมาเยอะมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็นแบบปังเมลอนชิ้นใหญ่มาก คือบีบได้เต็มมือมากๆนี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ กลิ่นหอมขนมปังมาก ตัวนี้แบบแนะนำเรื่องกลิ่นแล้วก็ความนุ่ม slow เลยนะ หุย slow มากอ่ะ คือมันนิ่มมาก เนื้อนิ่มมาก นี่ คือแบบหิวเลยอ่ะตอนเนี้ย มันหอมมากอ่ะ นี่ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยหกสิบบาทนะคะ
อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกุชี่เทพเจ้าสายฟ้านะคะนี่ น่ารักมากเป็นแบรนด์ของฮ่องกงนะคะ เป็นแพ็กเกจนี่ด้านล่างคือน่ารักมากดูสิ แล้วก็นิ่ม slow มากเลย ของแท้นะคะตัวนี้ slow มากเวอร์อะดูสิ นิ่มมาก กลิ่นหอมด้วยอันนี้นะคะราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะ
ต่อมานะคะจะเป็นหมูแบรนนี่แอนแอนนี่นะคะ เป็น The Piggies น่ารักมากดูสิ สีน่ารักมุ้งมิ้งมากเลย จะมีเป็นสี หมวกสีเอ่อชมพูนะคะนี่กับหมวกสีฟ้า ฟ้าฟ้าเขียวเขียวลายจุด น่ารักทั้งคู่เลยนะ แพ็กเกจก็แบบโอ้โห ฟุ้งฟิงแล้วนะคะนี่ slow มาก นิ่มมากๆอ่ะ หมูน้อยน่ารักมากเลย ตัวนี้นะคะราคาชิ้นละหกร้อยบาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นแก้วกาแฟแพนด้าแบบสี rainbow นะคะ ของแบรนด์ Squishy Fun ค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเป็นคาเฟ่แพนด้านะคะ แพ็กเกจก็น่ารัก นี่ด้านหลัง นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะ มีเป็นสีรุ้งแบบนี้กับสีออกอย่างนี้นะคะ rainbow rainbow ดูสิ มัน slow มากๆเลยอะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นมิสคาวาอินะคะ มาเติมแล้วนะ คือขายดีมากเลยนะคะล็อตที่แล้ว มีเป็นหัวเขียวกับหัวม่วงเหมือนเดิมนะคะ นี่ แพ็กเกจก็เหมือนเดิมเลย นิ่ม slow มากแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะ ราคาเท่าเดิมเลยนะคะ ชิ้นละห้าร้อยห้าสิบบาทนะ ถูกมากๆเลย เริ่มแลแล้วนะคะ
อย่างต่อมาค่ะจะเป็นขนมปังไอบลูมนะคะมีแบบก้มกับแบบรีนะอันนี้จะมาเป็นสีอ่อนนะคะแพ็กเกจก็สวยงามเหมือนเดิมเลยล็อตที่แล้วก็ขายดีมากก็เลยรับมาเพิ่มเนาะ นิ่ม slow ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะกลิ่นหอมขนมปังมาก นี่จะเป็นแบบกลมเนาะ โอ้โห คือแบบ รับมากี่ล็อตก็ต้องพูดแบบเดิม คือมัน slow จริงๆนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ อันนี้ราคาเดิมนะคะ แบบรีราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะ ส่วนแบบกลมราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะ สุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้ก็คือพายชวาค่ะ นี่ก็ขายดีมากๆเลยนะ เลยรับมาเพิ่มนะคะ ก็สีแรก อันนี้เป็นสีม่วงชมพูนะคะ ขอไม่บีบนะ แต่ว่ามัน slow มากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากนะคะ นี่ สีต่อมาเป็นสีฟ้านะ กลิ่นบลูเบอร์รี่หอมมาก แล้วก็สีสุดท้ายจะเป็นสีโอรสนะคะ เป็นแบบนี้ กลิ่นสตรอเบอรี่เหมือนกัน หอมมากๆ ก็อันนี้ราคาเดิมเลยนะคะ ราคาชิ้นละ แปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถูกเหมือนเดิมเลยนะ
ใครสนใจสินค้าชิ้นไหนก็ทักไลน์มาเลยนะคะ ของมีจำกัดนะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่น Lucky Box อยู่นะคะ เป็น Lucky Box ราคา เก้าร้อย บาทกับ Lucky Box ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีเพิ่มมาหนึ่งราคาเนาะ ก็จะบอกว่าคุ้มมากจริงๆนะคะ ก็คลิปหน้าหรือคลิปหน้าๆ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายการจัด Lucky Box ให้ดูเนาะว่าคุ้มขนาดไหน ก็ไม่ได้พูดโกหกจริงๆนะคะ โอเค ใครสนใจก็ทักไลน์มาตามนี้นะคะ หรือใครจะเข้าไปดู ไอ ดี เอ้ย ไปเข้าไปดู ไอ จี Punchy Delivery ก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย